ปรับระดับ สี่เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ห้าพัดลมไอเย็น หกหม้อหุงข้าวอเนกประสงค์ค่ะ หากพัสดุไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วมีการเรียกเก็บเงินปลายทางในส่วนตัวนี้นะคะ
ค่ะ
คุณพี่สามารถปฏิเสธการรับพัสดุได้เลย เพราะของเรานะคะเป็นโครงการคืนกำไรให้กับทางลูกค้า จะไม่มียอดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจรับสิ่งของขวัญหรือคูปองครั้งนี้ไว้หรือเปล่าคะ
ของขวัญนี้ได้ในโอกาสอะไรคะ
เป็นการคืนกำไรให้กับทางลูกค้าค่ะคุณพี่เป็นการคุ้มแจกให้กับทางลูกค้าค่ะ ไม่ได้ได้กันทุกคนนะคะ
อ๋อ
ในส่วนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือเราเป็นลูกค้าใน ในร้านไหนอะคะ ฮัลโหล
ตรงนี้นะคะทาง Shopee ค่ะคุณพี่ตรงนี้นะคะ ทาง Shopee นะคะส่งเบอร์มาให้เราทำเราทำการแจกนะคะ
ค่ะ
น้องเขาไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะคะน้องเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
คุณพี่สนใจรับสิทธิ์ครั้งนี้ไว้ไหมคะ หรือว่ายังไง
รับค่ะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงคะ
ค่ะคุณพี่สนใจรับสิทธิ์ครั้งนี้ไว้นะคะ
ค่ะ รับค่ะ ต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวจะขออนุญาต add ไลน์คุณพี่เข้าไปส่งรูปภาพของขวัญเข้าไปให้ที่พี่ได้เลือก จากนั้นรบกวนคุณพี่นะคะ แจ้งชื่อที่อยู่การจัดส่งให้กับทางเราอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นการ confirm ที่อยู่นะคะ คุณพี่
อ่า ส่งตามที่ทาง
ตอนนี้ยังใช้แอปอยู่ไหมคะ
อ่า ส่งตามที่ Shopee ให้ไว้เลยก็ได้ค่ะ ข้อมูลตามนั้นได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ของอันไหนเหลือก็ส่งได้เลยค่ะ ไม่เลือกค่ะ
ค่ะแล้วแต่ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่คุณพี่นะคะ
ค่ะ อันนี้ถามเป็นความรู้เฉยๆนะ ใครที่แบบว่าสาย Shopee เนาะ อ่า ชอบไปซื้อของใน Shopee Lazada อะไรก็ตาม ใครเคยได้บ้างนะคะ ของแถมของฟรี ตามส่งให้ลูกค้า ตั้งแต่ F ของมา ตั้งแต่ซื้อของ Shopee มานะ ถือว่าเป็นนักช็อปคนหนึ่งเลยแหละ ไม่เคยได้เลยนะคะ มันมีจริงเหรอของฟรีในโลกนี้ มันมีจริงเหรอจะให้เราจริงๆนะคะ ฟังจบแล้วก็นั่นแหละพิจารณาเอานะคะ พนักงานคนนี้นะคะ ในขณะที่สนทนาของขึ้นของลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องแข่งกับเวลา เขาต้องแข่งกับยอด แต่เมื่อใดที่คุณได้โทรมาเบอร์เนี่ย เบอร์ที่โทรมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ คุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะได้ลูกค้าคนนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาเจอมิจฉาชีพทุกวัน จนเขารู้เรื่องหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามิจฉาชีพคนไหนก็ตามโทรมาหลอกลวง คุณไม่มีสิทธิ์ได้หรอก ไม่ได้อะไรจากเรานะ มีอย่างเดียวที่คุณจะเสียคือคุณจะเสียเวลา แล้วดีไม่ดีนะ คุณอาจจะโดนตัดนิ้วตัดแขนโดนเฆี่ยนก็ได้ จากเจ้านาย จากต่างประเทศ เพราะว่าคุณทำยอดไม่ได้ แล้วทำให้เสียเวลาเขาด้วย จำไว้นะคะ มิจฉาชีพค่ะ